เทียบ2 segment รถ EV รถน้ำมันปะทะกันเดือด B-SUV โหดสุดๆ รถ EV รถน้ำมันไม่ยอมกัน เก๋งเล็กก็ต้องบอกว่าสุดยอด สวัสดีครับ ผมกันเลซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาเปรียบเทียบกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของรถน้ำมันและก็รถ EV นะฮะในรถ 2 กลุ่มก็คือ B-SUV และก็รถเก๋งเล็กนะครับที่ทางด้านของรถน้ำมันและก็รถ EV เนี่ยโอ้โหเขาสู้กันยิบตาเลยนะฮะแต่ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจทุกรุ่นเลยนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกมาดูทางด้านของเก๋งเล็กก่อนแล้วกันนะฮะในกลุ่มของรถเก๋งเล็กเนี่ย วัดจะพามาดูนะฮะว่ารุ่นไหนน่าสนใจ เบื้องต้นนะครับขออนุญาตแนะนำเป็นอย่างนี้นะถ้าใครยังไม่ไปดูงาน Motor Expo นะฮะปีนี้นะครับต้องบอกว่ายาริสเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับมี City มี Mazda 2มี Almera มี Neta มีและ Suzuki ทั้งแบรนด์นะครับเริ่มต้นจากที่ทางด้านของยาริสเนี่ยยาริสเขาจะมียาริส Ativ ยาริสแฮชแบ็กนะฮะแล้วก็ปัจจุบันก็จะมียาริสครอสด้วยนะครับน่าเล่นทุกตัวยาริสนะครับส่วน Honda City เนี่ยโอ้โห Honda City น่าสนใจหมดทุกตัวเหมือนกันนะครับมี Honda City Hatchback Honda City Sedan แล้วก็ Honda City B-SUV นะครับส่วน Mazda 2เนี่ยก็ปรับหน้าค่าตาใหม่นะฮะออกมาสู้เนี่ยโอ้โหตลาดเต็มที่เลยส่วน Almera นะฮะโปรโมชั่นนี่ดีสุดๆเลยนะฮะแล้วก็เนต้านะครับโอ้โหนี่เนต้านี่ต้องขออนุญาตพูดถึงเลยนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยปรับลดนะฮะปรับของแจกของแถมมานะฮะเหลืออยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหต้องว่าสู้กันแบบสุดๆเลยนะฮะแล้วก็ทางด้านของซูซูกินะครับอันนี้ทั้งค่ายนะฮะทั้งทุกยี่ห้อเลยนะฮะทั้งค่ายทุกรุ่นนะครับทางด้านของซูซูกิเนี่ยอัดโปรแบบโอ้โหสุดยอดจริงๆถ้าเกิดเป็นรถเก๋งเล็กเนี่ยซูซูกิเนี่ยได้เปรียบนะฮะเพราะมีหลายรุ่นกว่าคนอื่นเขามากๆเลยนะครับถ้าใครชอบนะไปเดินบูธซูซูกิเนี่ยน่าจะมีหลายรุ่นชอบแน่นอนนะครับ สำหรับทางด้านของรุ่นของรถเก๋งเล็กเนี่ยจากที่เห็นนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีโคคาร์นะฮะการซิ่งขอบอกนี้แล้วกันนะว่าปัจจุบันนะฮะรถที่แบบขายดีแบบมากๆในตลาดบ้านเราเนี่ยก็จะมีกลุ่มรถยาริสนะฮะกับซิตี้2รุ่นนี้โอ้โหขายกันผลิตแทบจะไม่ทันนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะก็จะมีทางด้านของรุ่นที่สอดแทรกเข้ามานะครับจริงๆเป็นรถคนละเทคโนโลยีกันก็คือทางด้านของรถที่เป็นน้ำมันอีโคคาร์นะฮะกับรถอีกแบบหนึ่งก็คือรถ EV ซึ่งปีนี้นะฮะเป็นปีแรกๆเลยละที่เราเอามาเปรียบเทียบกันได้นะครับ สำหรับทางด้านของรถที่เป็นกลุ่มรถ EV นะฮะปีนี้นะฮะที่เอาเข้ามาประชันกันแล้วต้องบอกว่าโหยอดขายนี่ทะลุหมื่นคันแล้วนะฮะยอดจดทะเบียนนะครับทะลุหมื่นคันมาแล้วนะก็ต้องบอกว่าขายดีมากๆนั่นก็คือเนต้านะฮะ พอพูดถึงเนต้าขออนุญาตพูด ข่าวประชาสัมพันธ์นะฮะทางด้านของเนต้าก็มีฝากประชาสัมพันธ์มาว่าณปัจจุบันเนี่ยนะมีส่วนลดให้นะครับเหลืออยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหนี่ราคานี้ต้องบอกว่ารถ EV ถูกกว่ารถน้ำมันนะฮะไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเกิดขึ้นนะครับเนต้าวีเนี่ย มีของแจกของแถมนะฮะลองไปดูทางด้านหน้างานได้เลยนะครับแล้วก็ราคาแค่ 490,000 แล้วใกล้จะหมดมาตรการช่วยเหลือของรัฐแล้วด้วยนะครับถ้าใครที่ลังเลอยู่นะกันที่แนะนำเลยนะฮะไปดูซะก่อนผมว่าจะชอบแน่นอนนะฮะราคานี้อาจจะไม่เหลืออีกแล้วด้วยนะครับเร็วๆนี้ ทีนี้มาดูกลุ่มถัดมานะฮะเป็นกลุ่ม B-SUV B-SUV ต้องบอกว่าโอ้โหนี่ซัดกันเดือดสุดๆนะฮะในกลุ่มนี้ ปัจจุบันนะฮะมีรถน่าสนใจหลายตัวแบบมากๆเลยนะฮะเริ่มต้นจากที่ทางด้านของ GAC Aion นะฮะโอ้โหที่บอกว่า B-SUV EV ปีนี้นะครับสุดยอดจริงๆนะฮะ Aion เนี่ยณปัจจุบันนะครับถือว่าทำยอดจองในงาน Motor Expo ปีนี้นะฮะอยู่อันดับต้นๆเลยนะครับโอ้ใครจะไปเชื่อนะครับว่ารถน้องใหม่ในตลาดบ้านเรานะครับณปัจจุบันปรับราคามาน่าเล่นมากๆคนแห่จองเข้าไปนะฮะสุดยอดจริงๆแล้วก็รุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะขายดีไม่แพ้กันนะครับในกลุ่ม B-SUV ที่เป็น EV นะฮะก็คือ BYD Atto 3ณปัจจุบัน Atto 3 นะครับโอ้โหนี่ยอดจองครับพุ่งขึ้นไปเป็นเบอร์ 2 เลยนะครับในวันที่กันเลสซิ่งทำยอดจองนี้นะฮะ BYD นี่ขึ้นเป็นเบอร์ 2 แล้วนะครับแล้วก็ Atto 3 เนี่ยณปัจจุบันนะครับเราก็เห็นแล้วนะฮะมีการส่งมอบไปโหทะลุหมื่นกว่าคันนะฮะเผลอ 20,000 คันไปแล้วมาฮะปัจจุบันเนี่ยรถถือว่าโอเคเลยนะฮะราคาเปรียบเทียบกับสเปคเนี่ยไม่แพงนะฮะณปัจจุบันจริงๆแล้วทางด้านของกลุ่ม B-SUV ก็จะมีแต่รถที่เป็นรถน้ำมันนะฮะหรืออาจจะมีรถไฮบริดมามั่งนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะในกลุ่มรถ B-SUV ต้องใช้คำว่าเดือดสุดๆนะครับเพราะว่ามีหลายรุ่นมากๆและแต่ละรุ่นน่าเล่นมากๆราคาก็ถูกลงมาเยอะมากๆเลยนะฮะอะไรทีนี้มาดูทางด้านของกลุ่มถัดมานะครับเป็น B-SUV กลุ่มที่ใช้น้ำมันและไฮบริดนะครับกลุ่มนี้โอ้โหซัดกันเลือดสาดเลยนะฮะเริ่มต้นจากที่ทางด้านของ HRV นะฮะ HRV นี่คือรถสวยมากๆราคาไม่แพงและปัจจุบันเป็นแชมป์ในกลุ่ม B-SUV อยู่นะครับถือว่าน่าสนใจที่สุดในงานรุ่นหนึ่งนะถ้าใครสนใจนะฮะนึกไม่ออกว่าจะซื้อรุ่นไหนนะฮะกันซิ่งแนะนำเลยนะครับว่า HRV เนี่ยเลือกได้เลยนะฮะอันนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับนิสสันคิกนะฮะเป็น e-power นิสสันคิกเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับราคารุ่นอื่นๆนะฮะถือว่าเป็นรถที่ราคาถูกมากนะฮะในกลุ่ม B-SUV และก็ได้เทคโนโลยีไฮบริดเป็น e-power ด้วยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าราคาระดับ 700,000 กว่าบาทเนี่ยซื้อไปเนี่ยแทบไม่ต้องคิดเลยนะฮะคุ้มค่าแน่นอนนี่มาดูรุ่นถัดมานะฮะแชมป์เก่านะครับก็เป็น Toyota Corolla Cross นะฮะปีนี้ก็ยังหน้าตาหล่อเท่เหมือนเดิมนะฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็ลองไปดูแล้วกันนะฮะถือว่าเป็นรถ B-SUV ที่ถือว่าขนาดใหญ่พอสมควรนะครับรูปร่างหน้าตานี่ถือว่าเท่นะฮะโปรโมชั่นณปัจจุบันก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับอันนี้คือแชมป์เก่านะฮะแต่ว่าปีนี้ก็ไม่ได้ขายคิริ้วคิเหร่เลยมากมายนะครับยอดจองยอดขายยังถือว่าเยอะแบบมากๆอยู่นะครับนี่มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาต้องบอกว่าตลาดแตกเลยนะฮะทุกคนแห่เข้าไปจอง Yaris Cross กันนะฮะ ทางด้านของยาริสตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็เป็นยาริสครอสนะฮะมีการปรับให้ตัวถังสูงขึ้นนะครับราคาไม่แพงนะฮะตัวนี้เนี่ยโอ้โหณปัจจุบันนะครับยอดจองนี่สนั่นนะฮะทั่วประเทศนี่เยอะมาก แต่ถ้าใครนะฮะสนใจในจองงานในช่วง Motor Expo นี้นะฮะลองไปดูนะฮะลองไปสัมผัสจะชอบแน่นอนนะครับถือว่าเป็นรถที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้นะครับแล้วก็มาดูอันถัดมานะฮะก็เป็นทางด้านของแบรนด์ Mazda นะครับก็จะมี CX-3 และ CX-30 นะครับแต่ปีนี้นะเราก็จะเห็นทางด้านของ CX-3 เยอะหน่อยนะฮะณปัจจุบันราคาถูกมากต้องใช้คำว่าถูกแบบถูกจริงนะฮะส่วนลดของแจกของแถมเนี่ยเยอะจริงๆนะครับแล้วรถก็โอ้โหมีหลากหลายสีสันสวยมากๆนะครับแล้วก็มาดูทางด้านของรุ่นสุดท้ายนะฮะ B-SUV น้ำมันวันนี้ก็เป็น WRV นะฮะน้องใหม่ล่าสุดทางด้านของกลุ่ม B-SUV น้ำมันนะฮะเพิ่งเปิดตัวมาในช่วง สงกรานต์ที่ผ่านมานะครับณปัจจุบันก็ถือว่าเป็นรถที่รูปร่างหน้าตาเท่นะฮะเปรียบเทียบกับราคาก็ไม่ถึงกับแพงมากนะครับยังอยู่ในกลุ่มน่าเล่นอยู่นะครับ B-SUV โอ้โหนี่ต้องบอกว่ากลุ่ม B-SUV นี่เขาซัดกันมันจริงนะฮะวันนี้กันเลซิ่งพามาดู 2 กลุ่มก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะฮะก็พามาดูเก๋งเล็กก่อนนะฮะแล้วก็ B-SUV ก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วยังมี segment อื่นๆอีกนะที่รถน้ำมันกับรถ EV เขาโอ้โหซัดกันเดือดเลยนะฮะซัดกันมันมากๆเพราะปีนี้นะฮะรถยอดจองของรถที่เป็นรถ EV เนี่ยกับรถน้ำมันนะฮะเปรียบเทียบกันในแทบจะครึ่งๆเลยว่าอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัดรถกระบะออกไปนะฮะณปัจจุบันนะผมว่ารถ EV เนี่ยทำยอดจองแซงไปแล้วนะฮะโอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าวงการยานยนต์บ้านเราเนี่ยจะปรับหน้าค่าตาไปเร็วได้ขนาดนี้นะครับอย่าลืมนะฮะอันนี้ในช่วงงาน Motor Expo นะครับสามารถจะเข้าไปดูได้เลยนะฮะว่าเราชอบรุ่นไหนประมาณไหนนะฮะแต่ว่ากันเลซิ่งก็พาไปดูแล้วกันเนาะว่าตัวไหนน่าสนใจนะครับแนะนำว่าลองขับได้หลายคันชอบคันไหนก็ถึงค่อยเลือกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ